สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ Studio 7 นะครับ สาขา Central Westgate กับรูปแบบใหม่นะครับ เป็น Apple Premium Partner นะครับ มีอะไรใหม่บ้างเดี๋ยวนี้พาไปดูครับ
ปกติผมใช้บริการของ Studio 7 เนี่ยเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าเขามีอุปกรณ์เกี่ยวกับ Apple ค่อนข้างครบครัน แล้วก็มีบริการหลังการขายให้เราค่อนข้างดีนะครับ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นแบบ Apple Premium Partner แล้วเนี่ย มันจะมีอะไรพิเศษมากขึ้นนะครับ จากประสบการณ์ของผมนะครับ ที่ซื้อสินค้าจาก Studio 7 เนี่ยมาตลอดนะครับ บอกเลยว่าพี่ๆทีมงานนะครับ ในเรื่องของการบริการหรือว่าในเรื่องของการ support เนี่ยดีมากๆเลยนะครับ ผมประทับใจทุกครั้งนะครับ เวลาที่เข้าร้านของ Studio 7 นะครับ ทั้งคอยให้คำแนะนำคอยให้คำปรึกษาก่อนการซื้อ รวมถึงการบริการหลังการขายที่ดีมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญก็คือในเรื่องของ iCare นะครับ ตอนนี้ก็คือเขามีบริการหลังการขายในส่วนของ iCare ให้แล้ว ไม่ต้องไปวิ่งหาร้าน iCare ต่อไป ก็คือมาได้ที่ Studio 7 ทุกสาขาเลยนะครับ ที่เป็น Apple Premium Partner นะครับ ให้บริการแบบ one stop service เลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะซื้อขายเทรดหรือว่าซ่อมนะครับ ก็คือจบครบที่นี่เลยที่เดียวครับ ถ้าใครอยากทดลองประสบการณ์การใช้งาน หรืออยากจะเข้ามาพูดคุยหรือทดลองสินค้าก่อนได้นะครับ เจอกันได้ที่ Studio 7 สาขา Central Westgate นะครับ และตอนนี้นะครับทาง Studio 7 Central Westgate นะครับก็กำลังจัดโปรโมชั่นนะครับ ใครที่ซื้อ iPhone 14 Pro วันนี้นะครับ รับส่วนลดไปเลย 6,000 บาทนะครับสำหรับ iPad Gen 5 บวกกับ Apple Pencil นะครับ รับส่วนลด 6,000 บาทเช่นกันนะครับ และสำหรับ Macbook เองนะครับ ก็จะมีเป็น MacBook Air M1 นะครับ รับส่วนลดเพิ่ม 5,800 บาทนะครับผมที่ Studio 7 สาขา Central Westgate ครับและตลอดเดือนสิงหาคมนี้นะครับทาง Studio 7 นะครับก็มีกิจกรรมเวิร์กช็อปให้กับคนที่รักอุปกรณ์ของ Apple นะครับทุกวันเสาร์และอาทิตย์เลยนะครับ ใครสนใจสามารถเข้าร่วมได้เลยครับ